สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 4 EP นะครับ 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป ลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอน 4 ทุ่มตรง สนนราคาให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลไปต่อที่ 2 ลูกควบ-10 นะ ราคาสูงมาก กำแพงสูงมาก แต่นั่นก็เพราะว่าชั้นทีม คุณภาพทีม ผลงาน แรงจูงใจในการเล่น อันดับและคะแนนตารางมันอยู่กันคนละซีกเลย อยู่คนละซีก อยู่คนละฟากนะครับ แต่จะเป็นอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะ ไล่เรียงกันไป คุยกันไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นเลยเหมือนเดิม ตารางลีก ถ้าเปิดโป๊ะมาในตารางลีกเราก็จะเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูง แต่เป็นจ่าฝูงที่ยังไม่ได้มีฐานมั่นคงอะไรนัก เพราะว่าแข่งขันอยู่ 23 เกมมี 51 คะแนน ในขณะที่ทีมที่ตามมาอย่างแมนซิตี้เนี่ย เล่น 22 เกมแต่มี 49 เพราะนั้นถ้าแข่งเท่าๆกันแล้วเป็นเกมที่แมนซิตี้ชนะ แมนซิตี้จะเป็นทีมนำจ่าฝูงนะ และตอนนี้ก็มีอาร์เซนอลมาอีกทีมหนึ่งที่มี 49 คะแนนนะห่างจากลิเวอร์พูลแค่ 2 คะแนน ลิเวอร์พูลเองแน่นอนครับ ก็มีความกดดันอยู่แล้วนะ จะต้องพยายามที่จะไม่พลาด ต้องพยายามที่จะเก็บชัยชนะ เพราะว่าเกมล่าสุดที่พลาดให้กับอาร์เซนอล ก็นำมาถึงความเสียหาย อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้แมนซิตี้ถ้าเก็บตกเกมที่เล่นน้อยกว่าได้นี่เรียบร้อยเลย ขึ้นเป็นจ่าฝูงแทน ส่วนเบอร์ลี่เป็นใคร เบอร์ลี่เป็นทีมรองบ๊วย มีอยู่ 13 คะแนน ห่างจากเพื่อนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งตกชั้นเหมือนกันเนี่ย อยู่ถึง 6 คะแนน แต่ก็ห่างจากทีมอันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัย 7 คะแนน ถามว่ายังมีลุ้นอยู่รอดไหมมี นะในทางทฤษฎีมันมีความเป็นไปได้ แต่ในทางปฏิบัติมันก็ดูแล้วก็ยากอยู่นะเบอร์ลี่เพราะว่าผลงานของเบอร์ลี่มันก็ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้แน่นอนอะไร นะครับ เพราะนั้นนี่คือการเจอกันระหว่างจ่าฝูงกับรองบ๊วย ด้านผลงาน ลิเวอร์พูล5เกมหลังสุด ชนะ3เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยังโอเคอยู่นะ แม้จะสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดก็ตาม การลงทุนก็ยังถือว่าโอเคมีกำไร นะกำไรไป3เกมขาดทุน2เกมห่างลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวก ยังมีค่ากับข้าว ยังซื้อของกินได้นะไม่ควักเนื้อ ก็จัดว่าผลงานโอเคผลงานดีการลงทุนดี ส่วนเบอร์ลี่นะฮะเกมหลังสุดก็ไม่ชนะเลย นะครับเสมอ2แพ้ไป3แต่ที่น่าตกใจคือ การลงทุนดันมีกำไรเยอะ เพราะจะเห็นว่าพวกเขากำไรได้ถึง4เกม กำไรเต็มเกมหนึ่งกำไรครึ่งหนึ่งถึง3เกม และขาดทุนแค่ครึ่งหนึ่งเกมเดียว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ กลายว่าเป็นทีมที่ผลงานห่วย แต่กำไรดี เพราะว่าพวกเขา มักจะแพ้ไม่ขาด อย่างเกมเสมอผู้แรกก็กินครึ่งหนึ่ง เกมเยือนแมนซิตี้ก็มายิงได้ 3-1 ในช่วงนาทีที่90กว่าด้วยยิงทำไม นะวันนั้นแฟนๆอยู่แมนซิตี้ถามว่ายิงทำไม ยิงแล้วได้คะแนนเหรอก็ไม่ได้แต่ยิงให้นั่นต่อตายซะงั้น พูดแล้วยังหงุดหงิดไม่หาย เพราะวันนั้นบอลโอเคก็ให้แมนซิตี้ไปนะ 3-0 โอ้โหยิ้มเลยยิ้มเลยตั้งแต่นาที46 3-0มาโดนนาทีที่90กว่าไล่มา 3-1 ไล่มาทำไม ไล่มาให้ท่านต่อตายโอ้โห ก็ กลายเป็นว่าวันนี้ ด้านผลงานลิเวอร์พูลดีกว่า แต่ถ้าบอกว่าการลงทุนบอกเลยว่าการลงทุนพอๆกัน มีกำไรพอๆกันนะ แต่อย่างไรก็ตามการเจอกัน5ครั้งหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะ4ครั้ง แพ้กับเบอร์ลี่1ครั้ง นะซึ่ง4ครั้งหลังนั้นเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะหมดเลย นี่คือข้อมูลระหว่างลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่ครับที่ไล่เรียงกันมาตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางลีก นะแล้วก็ผลงาน5เกมหลังสุดของทั้งสองฝั่ง การลงทุนของทั้งสองฝั่ง การเจอกันของทั้งสองทีม ก็ประมาณนี้อยู่ที่ว่าท่านจะชอบแบบไหน นะครับมันก็มีข้อดีข้อด้อย นะ จะโน้มไปทางลิเวอร์พูลไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะราคามันค้ำคออยู่ นะค้ำคออยู่ถึง2ลูกควบอ่ะ แต่จะรอเบอร์ลี่เพื่อหวังกินราคาไหม มันก็อดหวาดเสียวไม่ได้เหมือนกันเพราะลิเวอร์พูลนี่ ในบ้านนี่ก็ใช่ว่า ถ้าไหลก็ไหลอ่ะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ถ้าเกิดยิงไหลได้ไหลเลย ก็น่าหวาดเสียวนะอยู่ที่ว่าท่านชอบแบบไหน ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานครับรู้ไว้ใช่ว่าครับ <coughs> ส่องพูดูแฮนดิแคปกันดีกว่า เจ้าทั้ง5รายวันนี้ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายในส่วนของราคาพู เลือกที่จะยืนอยู่กับลิเวอร์พูลครับ4-1ปรับราคาลดลงในช่องลิเวอร์พูล เรทต่ำๆอยู่ที่ประมาณ 1.14 1.15 ช่องเสมอปรับขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน ช่องทีมเยือน ขึ้น3ลง2แต่ไม่ต้องซีเรียสครับเพราะเรทสูงมาก15 17เพราะนั้นด้วยตัวพูนี้อยู่กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลจะชนะในพูนี้นะครับเจ้า5ราย4จาก5เชื่ออย่างนั้น แต่แฮนดิแคปนี่คือปัจจัยสำคัญครับเพราะว่าเป็นเหลี่ยมของการลงทุนของใครหลายๆคนนะ ว่าราคา2ลูกควบเนี้ยไหวไหม ต้องบอกว่าในสายตาเจ้าอ่ะเจ้าเชื่อว่าไหว เชื่อลิเวอร์พูลเอาได้กินได้เพราะปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ในช่องบนต่อ และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วนในช่องบนรอง และโดยส่วนตัวของบอลโอเคก็มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างน้อยน่าจะมีระยะห่าง2ประตูนะกับเบอร์ลี่เนี่ย ถ้าทำเม็ด3ไม่สำเร็จก็จะเสียแค่ครึ่งเดียวถูกไหมราคา2ลูกควบ เสียครึ่งหนึ่งกับมีโอกาสกินเต็มคำ ผมคิดว่าเหลี่ยมนี้กับลิเวอร์พูล ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าความเสี่ยงนะ ถ้าจะเสียครึ่งแล้วมีโอกาสกินเต็ม พอๆใกล้ๆกันแบบเนี้ย ลงทุนได้ แค่ทำใจว่ามีโอกาสเสียครึ่งก็พอ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับลิเวอร์พูล บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงต้องขอเลือกดู ที่จะเชื่อใจกับผลงานของลิเวอร์พูล นะ ในแง่ของผลงานนะส่วนการลงทุนก็คงไม่เชื่อเบอร์ลี่ว่าจะได้ในเกมนี้หรือถ้าได้ก็ได้แค่ครึ่งเดียว มองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ด้วยข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ บอลโอเคตัดสินใจ ที่จะวางใส่ต่อลิเวอร์พูล เป็นทีเด็ดของแพงของดีคู่หนึ่ง2ลูกควบก็2ลูกควบสิวะเอาไงเอากัน นะอยู่ต่อลิเวอร์พูลเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่4ใน EP 4ประจำค่ำคืนวันพฤหัสวันเสาร์ โอ้ย ไปหมดแล้วเหนื่อย นะครับอยู่ต่อลิเวอร์พูลนะครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 3ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วย นะ เปรี้ยงหมดแล้วเนี่ยลงลิ้น โชคดีครับ